สวัสดีครับ มาแล้วจ้า <laughs> กับการเรียนแบบหนักหน่วงอีกแล้ว โอเคครับ ผมหวังว่าทุกคนน่าจะสบายดีหลังปีใหม่นี้เนาะ แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง พัฒนาตัวเองอยู่เสมอครับ อยากเรียนอะไรก็เรียนครับ ไม่จำเป็นต้องเรียน Data ก็ได้ เรียนเรื่องอย่างอื่นก็ได้ <laughs> เรียนเรื่องที่ตัวเองสนใจเนาะ แล้วก็คิดว่ามันมีประโยชน์กับตัวเองในอนาคต ก็สำหรับวันนี้ครับผม เรียกได้ว่าวันนี้ไม่ได้แบบมาสอนละกัน เป็นแบบ feel แบบแนะนำ prompt prompt ก็คือเป็นชุดชุดการเขียนที่แบบน่าสนใจที่เอาไว้ใช้กับ ChatGPT ในด้านสายงานของด้าน Data Analytics นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะลองทำไปด้วยกันเนาะว่ามัน ขอดื่มน้ำก่อน เพิ่งกลับมาจากการทำงาน เออว่ามันน่าสนใจยังไง เดี๋ยวเราจะลองทดสอบไปด้วยกันนะครับ ขออนุญาตเปิด สอง แท็บไปด้วย เอ่อ นี้ ChatGPT โอเคครับผม อันแรกเลยที่น่าสนใจเลยก็คือจะเป็นในเรื่องของ explain the step ครับ to involve in exploratory data analysis หรือการทำ EDA นะครับ ผมก็ยังไม่ได้แบบดูละเอียดขนาดนั้นนะ แต่ว่าแบบเออพอลองลองแบบอ่านคร่าวๆเงี้ยมันน่าสนใจดี This prompt can help you understand the key stage and technique involved the, uh, in exploring and understanding your data set before diving into the more advanced data analysis ก็คือเราจะลองใช้ prompt ตัวนี้ในการให้ ChatGPT มันอธิบายให้ฟังว่ามันเกี่ยวกับหัวข้ออะไรที่ผมอ่านคร่าวๆคือตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกับการอธิบายว่า process ของการทำ EDA คืออะไรเนาะคือการทำแบบตะลุยไปในข้อมูลดูว่า data set ชุดนี้มันมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวลองดูกัน Exploratory Data Analysis EDA นะครับ ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญในการทำ Data Analytics เนาะก็มันก็จะประกอบไปด้วยกันหลาย ๆ ส่วน อย่างอันนี้ส่วนใหญ่ ChatGPT มันจะ generate ประมาณ สิบขั้นสิบ แบบ สิบ ข้อที่น่าสนใจ เอ้ย อันนี้ สิบเอ็ด สิบสอง เอ้ย มีเยอะ อ่า ก็มีอะไรบ้างคร่าวๆ ก็มีในเรื่องของการทำ data collection ครับผม มีการทำ data cleansing มีการทำ data understanding ครับ มีการทำ unval อ่า un univariate เออ analysis มีการทำ bivariate analysis multivariate analysis outlier detection เนาะ feature engineering dimensionality อ่า data visualization statistical testing documentation and reporting เออ ส่วนใหญ่แล้วครับ พอเราใส่ prompt ตัวนี้เข้าไปเนาะ ประมาณ สาม ข้อแรกที่เขาแบบกำหนดมาที่ไอ้เจ้าตัว ChatGPT มัน generate มาเนี่ย เออ มันจะน่าสนใจ เช่นการทำ data collection เนาะ obtain data set you want to explore เออ ใช่ก็ใช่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  data cleansing handle missing value ใช่ครับ remove duplicate collect data type เออ ให้มันเป็น number ให้มันเป็น text ให้มันเป็น enum อะไรก็ว่ากันไป data understanding รู้ว่ามีแบบ first few row เป็นอะไร summary statistic มีอะไรบ้าง อะไรทำนองนี้ อ่ะ อันนี้ก็เป็น prompt ที่ หนึ่ง ที่น่าสนใจนะครับผม เรามาดู prompt ที่ สอง กันบ้างดีกว่า Describe common data processing technique technique <laughs> in data analytics นะครับผม This prompt is useful for gain gaining insight into the various Pre-processing step such as handling missing data, normalization and encoding, which are essential before applying analytic model. ก็คืออ่าให้ ChatGPT ครับอธิบายว่า Data ไอ้เจ้าตัวอ่า Data ทั่วไปเนี่ยก่อนทำการ process เนี่ยมีเทคนิคอะไรบ้างที่น่าสนใจ เราจะลองก๊อปไปเลย มันก็จะช่วยให้เราเข้าใจตัว Data มากขึ้นครับ เช่นการรับมือรับเออรับมือก็ได้รับมือกับ Data ที่มันหายไปเนาะที่มีเป็น missing การทำให้ตัว Data เป็นปกติมากที่สุด แล้วก็เออต่างๆ อะไรก็ว่ากันไป ลองดู Describe common data ครับ pre-processing technique in data analytics. Data processing is a crucial step ครับ in data analytics that involve cleansing and transforming raw data ไปอีกแล้วอ่าใช่เหมือนที่บอกเลยอย่างที่ผมบอกคล้ายๆกับเมื่อกี้ แต่ว่าจะลงลึกไปในเรื่องของการอ่า handling missing data dealing with duplicate แล้วก็ทำความสะอาดฐานข้อมูลครับ เช่นทำตัวข้อมูลให้มันมีความชัดเจนมากขึ้นเนาะแล้วก็มีความแม่นยำมากขึ้น ดู format ดู address type ว่ามันเหมือนกันไหมอย่างเงี้ยครับผม Feature Engineer คล้ายๆกับเมื่อกี้เลย Time Series Resampling ก็ทำได้เหมือนกัน Data Disaggregation อันนี้ก็ลองเอาไปเป็นเทคนิคต่างๆ ได้ Data Splitting เวลาแยกข้อมูลระหว่างตัวเซลล์เดียวกันอย่างเงี้ยครับผมก็แยกเป็นแบบโดยใช้ space เป็นแบบตัวคั่นอะไรแบบนี้ก็ทำได้ เออ อันนี้ก็เป็น prompt ที่ สอง ที่ผมอยากเอามาแชร์ prompt ที่ สาม ครับ Discuss the significance of feature selection in machine learning and data analytics อันนี้เริ่มมีเรื่อง machine learning เข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว ผมหวังว่าทุกคนน่าจะแบบลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดผมมีเวลาผมจะไปศึกษาเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวเอามาสอนมาแชร์ดีกว่าเออไม่อยากเรียกสอนเท่าไหร่ เอามาแชร์ให้ฟังด้วยดีกว่า Feature selection in is crucial for improving model ครับ performance and reducing overfitting. Uh, this prompt can provide insight into why and how to select the relevant feature for your analytics tasks. Um, discuss significant อันนี้ถ้าแปลตรงตัวมันคือเหมือนกับแนะนำฟีเจอร์ที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับ Machine Learning แล้วก็ Data Analytics ไหนลองหน่อย Feature selection is a crucial aspect of machine learning อ่า and data analytics that involve ก็คือเจ้าตัว feature selection เนี่ยเป็นขั้นตอนที่น่าสนใจ เป็นขั้นตอนที่สำคัญเลยแนะนำสำหรับการทำ เอ็ม แอล แล้วก็ data analytics เนาะ that involve choosing subset of relevant feature uh, variable or attribute from the original set of feature อ่าก็ทำให้มีประโยชน์ก็คือทำให้แบบโมเดลมันมี performance ที่ดีขึ้น ลดการ overfitting ที่มากเกินไป มีการคิดคำนวณประสิทธิภาพที่ดีขึ้น interpreting ability interpretability avoiding the clash of dimensionality อ่ะโอเคก็อืม noise reduction ด้วย ต่างๆ cost reduction ด้วย เออ อันนี้prompt นี้ก็น่าสนใจ แต่ผมยังไม่ได้ลงลึกไปขนาดนั้น เพราะว่า เอ็ม แอล ต้องเรียนอีกอีกต่อหนึ่งใช่ครับ ต่อไปเป็นในส่วนของ compare and contrast the supervised and unsupervised learning the context of data analytics ให้ลองกันเถอะ Understanding the difference between supervised and unsupervised learning is fundamental. เออ This prompt can help you uh, grasp the application and limitation of each approach นะครับ เดี๋ยวลองดู เปรียบเทียบความเป็น contrast ระหว่าง supervised กับ unsupervised learning ในเทอมของ data analytics Machine learning อ่ะมี machine learning เข้ามาเกี่ยวแล้ว and they differ in their approach in handling data. Here the comparison and contrast. Supervised มีอะไรบ้าง definition คืออะไร objective คืออะไร training process มีอะไรบ้างอ่า example ยกตัวอย่างเช่นการทำ prediction house price ครับผม หรือว่าการ classify email ที่เป็น spam หรือเป็น spam อย่างเงี้ยคืออ่าอย่างใน Gmail เงี้ยก็จะมีในเรื่องของการทำ spam ใช่ไหมแยก spam categorize spam email ว่าแบบมี content แบบไหนอย่างเงี้ยมันจะโยกไปโฟลเดอร์ spam โดยอัตโนมัติอะไรทำนองนี้ครับผม เออ unsupervised learning มีอะไรบ้าง มี definition มี objective มี training process example มีอะไร มีการ grouping customer based on their purchasing behavior without P D uh, predefined category ครับ anomaly detection where algorithm identify usual uh, unusual pattern of outlier in the data ก็มีการทำ comparison ผ่าน labeling ผ่านต่างๆ มี objective มี use case อะไรเงี้ยเข้าไปอ่านเพิ่มเติมกันได้ ลองดู <coughs> ต่อไปครับผมเป็นในเรื่องของการ explore the impact of outlier on statistical analytics analysis and suggest method to handle them เวลาที่เราเจอกับตัว outlier ในค่า static การวิเคราะห์ทางสถิติของเรานะครับ แนะนำว่าให้ ChatGPT แนะนำหน่อยว่าเราควรจะรับมือกับมันยังไง เพราะบางครั้งมันจะทำให้แบบ analytic result เราเพี้ยนไปได้เนาะคือทำให้ตัวผลลัพธ์ในการวิเคราะห์ของเราเนี่ยมันเพี้ยนไป ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นประโยชน์ในการทำ analysis ด้าน stat เนาะผมคิดอย่างนั้น statistic stat เออนะครับมันก็จะบอกมาเลยว่า impact มีอะไรบ้างทำให้ค่า mean เปลี่ยนไปค่า standard S S D เปลี่ยนไป parametric เกิดอะไรขึ้นบ้าง regression อาจจะเพี้ยนไปวิธี handle มีอะไรบ้าง ก็ทำการ visualize ออกมาผ่าน box plot ผ่าน scatter plot Z score standard score อย่างครับ R ไอ คิว อาร์ โอ้ เยอะเลย อันนี้ไปลองศึกษากันได้ ผมว่าน่าจะมีประโยชน์ในการทำ data analytics ในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผมไม่ได้ลงลึกไปขนาดนี้ครับ ผมจะอยู่ที่ประมาณทำ visualize ทำ Z score ทำ ไอ คิว อาร์ แค่นี้พอแล้ว จะไม่ลงไปขนาดถึง เอ็ม แอล based method หรือว่า domain knowledge อะไรพวกนี้เลย อันนี้จะเยอะและก็ลึกระดับหนึ่งอ่ะ ไปดูอันต่อไปกัน Elaborate on the concept of cross validation ครับ and its importance in machine learning อ่ะ มาลองดูกันว่า ตัวนี้มันน่าสนใจยังไง cross validation อ่า essential การทำการเขาเรียกว่ายังไง ไขว้ <laughs> cross คือการไขว้ การเชื่อมโยงกันระหว่างการ อ validate ข้อมูลเนี่ยมันจะเป็นอีกกรณีหนึ่งก็คือมันจะมีความสำคัญในระดับหนึ่งเลยในเรื่องของการทำ performance ของ เอ็ม แอล หรือว่า Machine Learning ครับ ก็ prompt นี้น่าจะช่วยให้เราเข้าใจในส่วนของ เอ็ม แอล ได้มากขึ้นเพื่อทำการ elaborate ต่างๆ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าไอ้ตัวนี้มันจะอธิบายให้เราเข้าใจยังไงได้บ้าง อ่ะมันก็จะบอกมาเลยครับว่าตัว cross validation เนี่ยมันเป็นค่า stat อย่างหนึ่งโดยใช้ เอ็ม แอล ก็คือใช้ machine learning ในการ assess performance แล้วก็ general generalization ability of model ขึ้นมา ซึ่งมันจะทำให้ dataset ของเราครับ ที่มี subset ย่อยอยู่ข้างในเนี่ย หรือไม่ก็เป็นตัว training model อะครับ ที่มี portion ขนาดใหญ่ มันสามารถที่จะโชว์ performance ได้ดีมากกว่าตัวที่ไม่ได้ทำมาก่อนหน้า ซึ่งคอนเซปต์ของการทำ cross validation ก็มีเยอะมากเลย เช่นการทำ training ครับ การทำ testing การทำ K-fold ก็ทำได้เหมือนกัน หรือว่าการทำ hold out method ก็ทำได้ ซึ่งในส่วนของตรงนี้มันน่าจะอยู่ที่ สาม ขั้นตอนแรก อันที่ สี่ ที่เป็น stratify cross validation นี้อาจจะยังไม่ค่อยได้ลงลึกไปในตรงนี้ แต่ถ้าเป็นในส่วนของการทำ cross validation ผ่าน เอ็ม แอล อะครับผมก็จะมีเรื่องของการทำ model performance estimation การ reducing ตัวนี้น่าจะเป็น variability ครับในส่วนของ performance metric แล้วก็ detecting overfitting อันนี้ที่พูดไปก่อนหน้าก็คือในเรื่องของ overfitting ตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะได้ลองใช้เหมือนกันหรือว่า underfitting เออ อันนี้ก็จะเป็นศัพท์ใหม่ไปลองค้นหากันได้ hyper parameter ก็ได้ใช้เหมือนกันครับในการจูนตัว เอ็ม แอล กับตัว cross validation ก็ไปลองเล่นกันได้ แต่ในส่วนของที่เหลือเนี่ยอันนี้ไปลองอ่านเองผมว่าน่าจะเข้าใจได้มากขึ้น prompt ต่อไปครับเป็นในเรื่องของการทำ uh, discuss the role of data visualization in data analytics and provide example of effective visualization technique อันนี้มันแปลตรงตัวอยู่แล้วก็คืออธิบายทำความเข้าใจในส่วนของการทำการแสดงแผนภาพของข้อมูลขึ้นมาให้มันมีความชัดเจนมากขึ้นในด้านของการทำวิเคราะห์วิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็ provide ตัวอย่างให้หน่อยว่าการ visualize ที่มันมีประสิทธิภาพเนี่ยมันทำยังไงเนาะเดี๋ยวลองเข้าไป prompt ด้วยกันในส่วนของตรงนี้เออ data visualization play a crucial โอเคมันก็จะเกริ่นมาก่อนตามปกติ role ของ data visualization อ่า in data analytics มีอะไรบ้างก็ทำให้เราเข้าใจข้อมูลมากขึ้นทำให้เราเห็น pattern ของชุดข้อมูล เห็นเทรนของชุดข้อมูลครับ รู้ว่าตัว exploratory data analysis เนี่ยมันเป็นมายังไง เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกันอยู่แล้ว ถ้าการทำ EDA ดีมันจะทำให้ visualization มันดีเหมือนกันทำให้เห็นว่า storytelling ในส่วนของ data set ชุดนั้น มันมีความเชื่อมโยงกันยังไง แล้วก็ทำให้เราสามารถใช้ตัว Visualization นี้ครับในการ communicate กับทาง stakeholder ได้อย่างชัดเจนมากขึ้น แล้วก็สามารถใช้ในการช่วยในการตัดสินใจ decision support ได้มากขึ้น performance monitoring ก็สามารถเห็น performance ได้อย่างตรงตัวแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นครับ แล้วก็เห็นโมเดลว่าเราควรใช้โมเดลอะไรในการตัดสินใจ แล้วก็เปรียบเทียบต่างๆ กับค่าต่างๆ ได้อย่างชัดเจนมากขึ้น ตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับผมก็ใช้เป็น scatter plot ใช้ bar chart ใช้ line chart heat map ครับ histogram box plot pie chart tree maps ก็ใช้ได้เหมือนกัน network graph อันนี้เริ่มลึกละ word cloud เนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มไปลึกละ อาจจะไม่ได้ไปถึงขนาดนั้น ส่วนใหญ่ก็ใช้เป็น scatter ครับ อันนี้ใช้กับฐานข้อมูลชุดข้อมูลที่มีเยอะๆอย่างเงี้ยใช้ scatter ได้ bar chart ก็สำหรับชุดข้อมูลที่ต้องการเปรียบเทียบขนาดที่มีความใกล้เคียงกันอย่างแบบลึกซึ้งก็สามารถใช้ตรงนี้เปรียบเทียบกันแบบค่าต่อค่าได้เลย line chart ก็ใช้ได้ heat map ก็ใช้ได้เหมือนกัน histogram เนี่ยแนะนำ box plot นี่ยิ่งใช้เลยครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของการใช้ไว้ซัวไว้ซัว visualization นะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของ explain the concept of clustering ครับ การทำ clustering แล้วก็การที่เราเอาตัว clustering เนี่ยไปใช้กับในส่วนของด้าน data analytics เนาะ Clustering is a fundamental technique ครับ in unsupervised learning ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะอธิบายว่ายังไงในส่วนของ clustering นะครับผม Clustering จะเกี่ยวข้องกับตัว machine learning ครับผม machine learning ก็อย่างที่บอกมันเป็นสมองสมองกลเนาะที่มันช่วยให้เราแบบไม่ต้องทำอะไร ถ้าเรามีฐานข้อมูลมีเซตข้อมูลที่มากพอเงี้ยครับผม เวลาที่มันกรุ๊ปข้อมูลที่มีความคล้ายกัน มันก็จะไป predict ในส่วนของอนาคตได้ว่าแบบเออ characteristic มันเป็นยังไง เป้าหมายในการทำตัว clustering นะครับผมก็คือเป็นการ identify natural grouping ก็คือดูว่าไอตัวฐานข้อมูลที่เรากรุ๊ปไปก่อนหน้าครับมันมีความเป็นธรรมชาติยังไง หรือไม่มี pattern ยังไงในส่วนของ data set ตรงนั้น โดยที่ยังไม่ได้เข้าไป define ว่าตัว label มันคืออะไร ในแต่ละกรุ๊ปหรือว่าในแต่ละ cluster อะไรเงี้ยเราไม่ได้เข้าไปยุ่งกับมัน ซึ่งไอเดียของมันก็คือจะแบบเอาชุดข้อมูลชุดนึงมาทำเป็นชุดชุดเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปหนึ่งเนี่ยครับผมเพื่อให้มีความคล้ายคลึงกัน แล้วก็เอาไปทำ cluster ครับผมมันก็ค่อนข้างกว้างนะครับในส่วนของการทำ clustering ตรงนี้ โดยจะใช้ข้อมูลที่มีความแบบหลากหลายแล้วกันเป็นทั้งตัวเลขทั้ง text ทั้งวิดีโอรูปภาพอะไรเงี้ยแบบเอามาใช้ในการทำ analytics ซึ่งมันก็ key concept ก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายอย่างอยู่เหมือนครับแบบในการทำแบบตัว clustering เนี่ยเนาะไม่ว่าจะเป็น primary objective หรือว่าอะไรต่างๆของตัว clustering นี้เหมือนกัน ก็เข้าไปดูกันได้ครับว่าตัว objective ของมันมีอะไร unsupervised คืออะไร similar measure คืออะไร cluster center มีอะไรบ้าง type of cluster algorithm มีอะไร แล้วก็วิธีการปรับใช้ในส่วนของ clustering ในในด้าน data analytics มีอะไรที่อย่างชัดเจน อย่างเช่นการทำ customer segmentation ครับ คือการแยกกลุ่มลูกค้าว่าลูกค้าเราเป็นประเภทแบบไหน ซึ่งในส่วนด้านของ business เองก็สามารถเห็นได้ว่ากลุ่มลูกค้าของเราเป็นยังไง แล้วมันทำให้เราอะครับสามารถแยก behavior หรือว่าพฤติกรรมของลูกค้าในการซื้อ demographic ของอลูกค้าเองเนี่ยในการ เข้ามาเป็นลูกค้าเราอ่ะเขาอยู่ที่ไหนอะไรกันยังไงแบบเนี้ยมันก็จะช่วยในส่วนของ business ได้มากตรงนี้เหมือนกัน ในส่วนของการทำ marketing หรือว่าทำ customer experience อะไรแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันครับ image segmentation นี้ก็เหมือนกันครับ ในส่วนของ computer vision นะครับ clustering สามารถแยกได้ว่ารูปภาพนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไรอะไรแบบนี้ ถ้าทุกคนนึกถึงตัวอย่างในชีวิตประจำวันก็คือจะเป็นในเรื่องของ เกมที่เวลาเอาไว้ยืนยันตัวตนว่าเราไม่ใช่บอทอะครับ ที่แบบ ให้กดจักรยานอะไรเงี้ย อันนี้คือการทำ clustering อย่างหนึ่งเพื่อที่จะ เอาข้อมูลอย่างเงี้ยไปทำให้ตัว เอ็ม แอล มันเก่งขึ้น อันนี้ทำนองนี้เหมือนกัน <coughs> Anomaly detection ครับ ก็ clustering จะช่วยในการดูว่าฐานข้อมูลหรือว่าชุดข้อมูลชุดนั้นเนี่ยมันมีความผิดปกติยังไงในส่วนของข้อมูล เช่น ข้อมูลที่ได้รับมาเป็นตัว text ไม่ใช่ number หรือว่าเป็น number ไม่ใช่ text ตัวนั้นเป็น enum หรือเปล่า เป็น picture เป็นอะไรเงี้ยที่มันแบบไม่ได้เหมือนกับเพื่อนของมันอย่างเงี้ยครับ ก็ตัว clustering ก็สามารถเป็นเหมือนกับ เอ็ม แอล ชนิดหนึ่งที่คอย detect ตรงนี้ได้ document clustering ก็ทำได้ genomic clustering ก็ทำได้ network analysis recommendation system market basket อะไรอย่างงี้ healthcare อันนี้ก็น่าจะสำคัญเพราะว่า ใช้ในส่วนของ วงการอุตสาหกรรมที่เป็นในเรื่องของการดูแลร่างกาย healthcare อะไรแบบนี้ Flood detection spatial data analysis pathology อันนี้ลึกไปผมไม่ได้ใช้ครับผม ไปดูอันต่อไปกัน ก็ describe the step ครับผม involved in building of predictive model for the time series data time series data คือในส่วน พูดง่ายๆก็คือมันเป็นเรื่องของการ ดูเทรนในอนาคตครับว่าในระยะเวลาต่อต่อต่อจากนี้ไปเนี่ยคือมันจะเป็นยังไงต่อ เขาเรียกว่า time series เนาะในส่วนของ อ่า building predictive model มันก็น่าจะมีพูดเรื่องของฐานข้อมูลที่มากเพียงพอในการที่เรา clean ต่างๆ มันก็จะบอก step มาครับว่าเราควรจะทำอะไรบ้างหนึ่งเราดูว่าปัญหามันคืออะไร เราก็ไปเก็บข้อมูลมา แล้วก็ทำการ explore อ่า exploration มันไป หรือการทำ EDA ก่อนหน้า แล้วก็ visualization มันออกมาครับทำให้เราเห็นว่า ชุดข้อมูลที่เราได้มานะครับ มัน จะเป็นยังไงต่อในอนาคต pre-processing ก็ทำการ เคลียร์พวก missing value ออกครับ หรือว่า outlier ที่มันไม่ได้ใช้ anomaly ต่างๆ เปลี่ยนพวก type ของชนิดข้อมูลให้เป็นเหมือนกัน เพื่อจะเพื่อที่จะได้แบบ visualization ออกมาได้อย่างถูกต้องครับ Feature Engineer ก็สร้าง predictor predict predictor หรือว่าตัวที่มันช่วยพยากรณ์นะครับ หรือว่าเป็นเหมือน sample model อะออกมาเพื่อทำให้มัน เขาเรียกว่า เป็นเหมือนเครื่องมือในการสร้าง การพยากรณ์ในอนาคต ของจากชุดโมเดลที่เรามีอย่างเงี้ยครับผม Train Test Split ก็คือลองทดสอบมันหยุดแล้วก็ train อีกรอบอะไรอย่างเงี้ยครับเลือกก็เลือกโมเดลที่มันเหมาะสมที่สุดมา แล้วก็เอาโมเดลไปลองใช้กับตัวฐาน Data Set ที่เรามีจริงๆ แล้วก็ทำการ validate โมเดลนั้นผ่านเครื่องมือต่างๆที่เรามี แล้วก็ลองใช้ทำการ forecasting ได้เลยครับผม นี่ก็จะเป็นขั้นตอนต่างๆ สุดท้ายก็ deploy มันออกไปให้กับคนที่เป็น stakeholder ได้ใช้ ไม่ว่าจะเป็นทีมอะไรต่างๆ ที่เขาเกี่ยวข้อง แล้วเขาอยากใช้โมเดลนี้ ก็สามารถเอาไปใช้ได้ นี่ก็จะเป็นในส่วนของ ตัว prompt ตัวนี้ครับ แล้วก็ prompt สุดท้าย What are the advantage and disadvantage of different machine learning algorithm for regression? เอ็ม แอล มันดีและไม่ดียังไงกับ regression มาลองดูกัน มันก็จะอธิบายให้ แต่นี้ผมคงไม่ได้ลงลึกรายละเอียดขนาดนั้นครับผม difference นะครับ ก็จะมีในส่วนของเอ่อเยอะอยู่ แต่ว่ามันจะมีในด้านของ advantage กับ disadvantage อ่า ก็จะมีถ้าข้อดีก็จะเป็นการทำ inter interpretability ครับ หรือว่าการทำ simple and fast อ๋อ มันมัน simple and fast แล้วก็ no ไม่มีสมมุติฐานเกี่ยวกับฟีเจอร์ แต่ข้อที่เสียก็คือเป็น disadvantage อ๋อ มันจะบอกหมดเลยครับ ในส่วนของการอ่า เอ็ม แอล อ่า เอ็ม แอล เนี่ยหรือ Machine Learning เนี่ยมันมีประเภทไหนบ้าง มันมี linear regression เนาะ มี decision tree มี random forest มี เอส วี เอ็ม มี deep learning อะไรพวกนี้ มันจะบอกข้อดีข้อเสียเปรียบเทียบกันเลย ก็มีเวลาก็เข้าไปอ่านได้นะครับผมผมมองว่าตัวนี้น่าจะเป็นประโยชน์ในการหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ เอ็ม แอล ทางข้อดีและข้อเสีย แล้วก็เลือกเอาตัวโมเดล เอ็ม แอล ที่เราถนัดไปใช้กับงานที่เราทำผมว่าน่าจะช่วยให้เป็นประโยชน์ได้ดีเลย ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับในส่วนของ สิบ prompt จาก ChatGPT ครับผม